สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของน้องแก้มสุภิสราแชมป์ไมค์หมดหนี้103 สมัยสำหรับคลิปนี้มาส่งต่อพอให้หายคิดถึงกับความน่ารักของสาวสวยเสียงดีน้องแก้มสุภิสรามาพร้อมหนุ่มหล่อเสียงแหบเสน่ห์น้องซันวงศธรเป็นโพสต์ล่าสุดของน้องนะครับเชิญชมความน่ารักของทั้งสองคนให้ได้ชื่นใจได้เลยครับ
จะเป่าให้รัก จะเสกให้ลง ให้เธอนั้นคง มันคงรักเพียงแต่ฉัน ก็เพราะฉันอยากจะมีเธอทุกวัน นานแค่ไหนไม่คิดจะตัดสัมพันธ์ ขอแค่เพียงได้มีเธออยู่ ข้างฉัน อะไรก็ยอมหมดเพื่อรอยยิ้มนั้น ของเธอ
ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักของน้องแก้มกับน้องซันที่นำมาฝาก FC แฟนคลับน้องในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแก้มสุภิสราไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแก้มและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ